อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์บ่ได้โทรหาโดนแล้ว
ครับ
เป็นจั่งใดค่ะสำบายดีบ่
ติดต่อกับลูกเฮง
คะ
ติดต่อแต่ลูกเฮง
คือเปลี่ยนเบอร์ค่ะอาจารย์
<laughs> ยัง
เบอร์เก่าเป็นหยังค่ะ
อ๋อ
บ่ได้ใช้เบอร์เก่าแล้วบ่ค่ะ
เบอร์นี่แหละ
ค่ะค่ะมีแนวทางเลขสูตรหรือเลขฝันหรือเลขทำพิธีค่ะอาจารย์
ก็เป็นเลข สูตรคือเก่าละครับ
สูตรคือเก่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
มันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง อ้าวนนทิยาพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
มันสูตรนี่ มันเป็นคนใต้เด้อแต่ บ้านใครอยู่บ้านใกล้เคียงกันนี่แหละแต่ว่ามันไปอยู่ภาคใต้ นานทีปีคนจะกลับมาบ้านสักครั้งนะ
ค่ะ
มันก็ส่งตัวเลขให้ประจำเลย
ค่ะ
สถิติเพิ่นก็ส่งมาให้อยู่14 15งวดละ ยังไม่เคยผ่านเลขเด่นเลขวิ่งนี่นะ
อ๋อ เลขวิ่งนึกว่าเลขจับคู่ จับคู่นี่เขามาจักงวดเหรอคะอาจารย์สูตรนี่
เลขวิ่ง จับคู่บางทีก็เข้าบางทีว่าเลขที่สามตัวนี่มันมาแค่สองตัวบางทีก็จับคู่กันมากอดคอกันมานี่นะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
บางทีก็มาตัวเดียวมาบนมาล่างมันก็ไม่ประจำรัก มาร้อยมาสิบมาหน่วยได้ งวดที่แล้วนี่ก็ให้7872งวดที่แล้ว
872
ครับ
มันออก
ผมก็ตัดหน้าตัดหลังเอาสุกได้เลย
มันออก78 บน
ไม่ไหว
อ้าว อาจารย์นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
พอแล้วบอกครับ วันนี้มี9
เด่นบ่ค่ะ
เลขใครเลขตั้งรักนี่แหละ
อ๋อ เลขตั้งหลักมี
3ตัวมา2ตัวนี่
สามตัวมาสองตัวมี9
มี5
มี5
มี7
มี7
ครับนี่ก็ตั้งรักเอาแต่ตัดหน้าตัดหลังเอาแถวนี้
สามตัว มาสองตัว คือให้เพิ่นตัดเอาอยู่ในนี่แม่นบ่ค่ะ ส่วนมากมันมาบนหรือมาล่างสามตัวมาสองตัวนี่ค่ะอาจารย์
มันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม งวดที่มา6 639ก็มาล่าง งวดที่ผ่านมานี่ก็มาบน
ค่ะ
งวด6 6 4 6 1มา605ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
วันนี้ก็957
957
จับคู่
จับคู่ว่ามัน957แม่นบ่ค่ะเป็นเลขติดแม่นบ่957
957จะเป็นเลขติด
อ๋อจับคู่
มี95
95
97
97
57
57
ครับ ไปครับโบราณไปครับ หกประตูกับหกประตูแหละ
ตัว เน้นตัวใดค่ะอาจารย์
นี่ที่57
เน้น57มีเลขสามตัวบ่
สามตัวคนให้มามี557
557
657
657
มันให้ลักร้อยมา567เน้นที่6 5 2
567
ร้อย
เลขสามตัวเน้นตัวใดค่ะอาจารย์
ผมก็ได้เน้นตัวใดเลยครับเขา ทอกันนี่แหละสองสามตัวนี่เขามีสองทาง
น้ำหนักเท่ากัน ทั้งหมดทั้งมวลนี่เลขสองตัวไปกลับบนล่างมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับผม เราจะลืมเลข ตั้งรักดูเด้อเพราะมันเคยมาประจำ
ไปกลับบนล่าง
มันนั้นผมตัดพิเศษให้ งาน ผมจับเครือล่างมันเด้อสักสองสามหาง
ฮะ
จับเครือล่างมันเด้อ
การนนทิยาเขียนว่าไปกลับบนล่างไหมคะอาจารย์
อันนี้นี่ชุดพิเศษเขาให้ล่างมาเอง
อ๋อมีพิเศษเป็นบ่คะอาจารย์
ให้ล่างพิเศษ
อ๋อล่างพิเศษ
มี 09
ล่างพิเศษมีตัวใดแน่ค่ะ
09 19กับ89สามหางไปดี
09 19 89เน้นตัวใดค่ะอาจารย์ล่างพิเศษ
อันนี้เขาไม่ได้เน้นหรอกครับ
อ๋อน้ำหนักเท่ากัน
วิ่งตามมา หนักกัน
อ้าว ให้นนทิยาทวนจักหน่อยหนึ่ง แนวทางของเซียนบุรีรัมย์งวดวันที่16 ตุลาคม 2568 เลข3ตัวมาตัวมี9มี5มี7จับคู่95 97 57 57เป็นตัวเน้นเลข3ตัว557 657 567น้ำหนักเท่ากัน สามารถซื้อได้บนล่างไปกับสำหรับล่างพิเศษล่างพิเศษจะมา3คู่091989ตรงกันบ่คะอาจารย์
ครับผมตรงกัน
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนบุรีรัมย์นะคะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะเพิ่นบอกว่า3ตัวมา2ตัวนี่บ่ค่อยหลุดแต่ว่าเราต้องจับให้เป็นนะคะนอกเหนือจากอาจารย์จับให้เราสามารถจับเองได้นะคะแนวทางของเพิ่นเพิ่นบอกว่าถ้าจับดีๆจะถูกแทบทุกงวดนะคะแล้วก็มีรางพิเศษอีกนะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้ก็บ่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างจะใช่หรือจะใกล้เคียงก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะทางช่องเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้เป็นแนวทางของเซียนบุรีรัมย์นนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ แนวทางของเซียนบุรีรัมย์งวดวันที่16ตุลาคม2568 3ตัวมา2ตัวมี9มี5มี7สามารถจับคู่ได้สามารถซื้อได้บนล่างเพิ่นจับคู่ให้มี9 5 9 7 5 7 5 7เป็นตัวเน้นนะคะเลข3ตัวมี5 5 7 6 5 7 5 6 7นะคะ สำหรับเลขข้างล่างมี091989นะคะเป็นล่างพิเศษน้ำหนักเท่ากันทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของเซียนบุรีรัมย์นะคะ